ชมพู่ อารยาเคลื่อนไหวสั้นๆหลังเห็นแอฟ ทักษอรนั่งคนเดียวหน้าโลงคุณพ่อ 7 ตุลาคมเป็นวันฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญซึ่งเป็นคุณพ่อของแอฟ ทักษอรหลังจากที่ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมด้วยโรคมะเร็งโดยมีเพื่อนพ้องร่วมวงการบันเทิงไปร่วมอาลัยกันทุกวันล่าสุดแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพนั่งไหว้อยู่คนเดียวหน้าโลงศพของคุณพ่อซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่โดยแอฟ ทักษอรได้โพสต์แคปชั่นเพียงสั้นๆเป็นรูปอีโมจิรูปหัวใจสีขาวและอีโมจิรูปยกมือไหว้หลังจากที่แอฟ ทักษอรได้โพสต์รูปออกไปทางด้านชมพู่ อารยาเคลื่อนไหวสั้นๆหลังเห็นแอฟ ทักษอรนั่งคนเดียวหน้าโลงคุณพ่อโดยได้เข้ามาคอมเมนต์เพียงสั้นๆว่ารักแม่พร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีขาวเป็นการส่งกำลังใจไปให้ทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ